เงินสั่งได้เนาะพี่น้องเนาะ พื้นที่บ่เพียงพื้นที่บ่งาม เงินสั่งได้นี่ สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันอยู่เฮือนน้องสาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิเอาดินมาลงหน้าบ้านเนาะพี่น้อง สิมาเกตหน้าบ้านหั้นนะ เฮ็ดทางเข้าว่าง่ายๆ จะมาลงให้เอื้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็ให้น้องสาวเลยเนาะ เฮ็ดทางเข้าเพราะว่าเฮาไอ้ก่ออิหยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยหั้นนะ มาเบิ่งกันว่าเขาเจ้าสิคิดรถเท่าใดเนาะ เพราะว่าสั่งมาเป็นรถใหญ่เลยหั้นนะพี่น้อง ไปเห็นดินอยู่บ่อนหนึ่งมันงามหั้นนะ ก็เลยแบบอยากได้ดินที่งามเอามาไว้ปลูกพงปลูกผักแน่เนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ตอนนี้เฮาก็ถ้าเขาเจ้าเนาะพี่น้อง เขาเจ้าบอกว่าให้มาลัดแน่เด้อ เพราะว่าเขาเจ้ากำลังสิเอามาเนาะ ก็บอกเขาเจ้าว่าเฮือนก็อยู่ริมถนนแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิคันน้อยคันใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ การเฮ็ดเฮือนนี่บ่สิ้นสุดอีหลีเด้พี่น้อง การเฮ็ดเฮือนนี่มาเรื่อยๆ <laughs> เงินนี่จ่ายไปแบบว่าบ่สิ้นบ่สุดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความพร้อม เพื่อความสะดวกสบายของเฮาเองเนาะพี่น้อง เฮ็ดใดๆเฮาก็ต้องสู้เนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกัน มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง คันบักใหญ่เลยเด้ มาเบิ่งกันพี่น้อง
มันก็ใหญ่กว่าคันนี้อยู่
เออ ใหญ่เติบอยู่ คันละ 600 ชนกำแพงข่อยได้
โอ้ย โอ้ย
ชนเสาข่อยได้ <laughs> ไปบอกบ่งเขาถอกเขาเท เขามาแล้วพี่น้อง 640 เออ คันละ 640 บาทเด้อพี่น้อง รวมดันเนาะ ถ้าหากว่าบ่ดันก็คนละคันละ 500 เนาะพี่น้อง อันนี้เขาเจ้ารวมดันเลย คันละ 640 บาท ปกติคันละ 600 หั้นแหละ บัดทีนี้เพิ่นบอกว่าเฮือนสาวหล้ากับบ่อนเพิ่นจกหา มันไกลกันเนาะ ไกลประมาณ 4 กิโลแหละ เพิ่นก็เลยไล่ขึ้นมาอีก 40 บาทเนาะพี่น้อง มาอีกแล้วคันหนึ่งเนาะพี่น้อง ได้ดินงามสมใจบ่ <laughs> ได้ดินงามสมใจพี่น้องเอ้ย
บอกเลยว่ะ
มันเอาไปถอกกองอยู่นี่เลยว่ะ
บอกมาเลย
ຄັນທີ 3 พี่น้อง แต่ไปบางอย่างนี่ค่ะ ช่วงที่แม่นเพิ่นบ่ฮู้เฮือนเนาะ เพิ่นเลยไปพู้นบางอย่างนี่ ตัวนี้คันที่ 3 เนาะพี่น้องเนาะ คันที่ 4 นะมาแล้ว แต่เลยเฮือนพี่น้องเอ้ย ก็ชนเสากำแพงอยู่สลานี่ <laughs> เสียว โดย โอ้ย พี่น้อง <laughs> คันที่ 4 แล่นใกล้เฮือนพี่น้องเอ้ย <laughs> จะแม่นไปฮอดไสบุ หากะกลับมา คันที่ 4 มาพร้อมคันที่ 5 เลยตัวนี้ <laughs> หน้าบ้านเลย มาพร้อมคันที่ 5 เลย พากันกายไปสองคันเลยไหม <laughs> ผู้ใดคันน่ะก็แม่น บ่เอาสวดเด้ เอาให้เจียวคนนี้ก้อนหนึ่งบ่ หรือว่าเอาพอดีนี่บ่ เอาขึ้น เอาพอดีอันนี้เลย พอดีกับระดับตัวนั้นหั้นนะ ระดับเดียวกับตัวนั้นเลย เอาลงนี่สาม แล้วก็ไปลงตัวนี้บัดนี้ แม่น ตัวหั้น ตัวนั้นอีก แล้วก็เอาเข้าใน พอนั้นแล้วเอาเข้าในอีกสองรถ เข้าในตัวนี้สองรถ ทีแรกเว้ากัน 11 เนาะ ย่านสิได้เพิ่มตัวนี้มา ตอนนี้ได้จักรถ คันที่ 5 คันที่ 6 นี่เนาะ มาอีกแล้วพี่น้อง ถมทางเข้าพี่น้องเอ้ย รถดันมาพอดีพี่น้อง นี่มาแล้ว
ມາໜ້າບ້ານຂອງເອື້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໜ້າບ້ານຂອງເອື້ອຍນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກຄັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງຖ້າເບິ່ງກ່ອນ.
ກຳລັງຄັນທີສອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄິດວ່າປະມານຫ້າລົດຂອງເອື້ອຍສາວຫຼ້າ ສ່ວນຂອງນ້ອງສາວເກົ້າລົດເລີຍ ຄິດວ່າແປດເປັນເກົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ໜ້ອຍໃສ່ໄປໃນນີ້
ເອີ ໄວ້ທາງໜ້ານີ້ສອງອັນ ແລ້ວໃຫ້ເຂົາດັນໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ສາມລົດ. ໂອ້ ພໍດີຕິດຖະໜົນເລີຍເນາະ. ເປັນຫຍັງ ດຽວເຮົາມາກວດເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນຕ້ອງດັນອີກອະ ມັນຕິດຖະໜົນເລີຍເດ້.
ຕິດເລີຍ ໃຫ້ມັນມາດັນ.
ຕິດຖະໜົນເລີຍ ເຮືອນນ້ອງ ເຮືອນເອື້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕ້ອງໃຫ້ເຂົາມາດັນກ່ອນ.
ອ້າວ ເຂົາຍັງທັນມາເນາະ ຈະຖ້າເຈົ້າແລ້ວກ່ອນ.
ให้เขาเคลียร์เขาว่าในบ่
บ่บ้าแล้ว บ้าแล้วตอนนั้น
มาเขา ปั๊บแล้วปั๊บอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันสิเป็นจังได พอแพตตี้ว่าเอาสโลปลงมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ลีกได้อยู่แล้ว
หลีกได้บ่
ลีกได้อยู่แล้ว
โอเค
บ่ต่อเนี่ย
ตอนมันออกแล้วมันใหญ่โพดบ่เป็นหยังกับปั๊บเลยเวลานะเขาก็ค่อยตัดเอา กับอันโมงอันยุ่งออกให้นี่เด้อนี่ ที่มันเป็นโพดเลยนะน้อยเดียวดอก เอาเขามาเทอีกสองรถแล้วก็พ่อมันบ่ แล้วพอดีเลยอีกสองรถมาเทอยู่นี่ก็พอดีพ่อบัดนี้
ครับแถวนี้แล้วเนาะ
ฮะ
ครับแถวนี้แล้ว
แม่นแม่นแม่นแถวนี้แหละ
มีแต่โยกไปใส่หมองไอ้มันลุกแน่ ต้นนั่นละ
อ่ะ เอามาใส่หนาเฮือนเอื้อยนำพี่น้อง สองรถสุดท้าย <laughs> ว่ามันต้องเฮ็ดอนากรเนาะ เจ้าของเพิ่นก็อยากเห็นพี่น้องเลย เพราะว่าดินมันงามหั้นนะพี่น้อง พี่สาวสลาก็เลยอยากได้ สองรถ โอเค
มุ้ยมาทาง400ในขอด้วยจัด
ทั้งสีน้อยบ่
เออมีฝาบ่
มีบ่ทั้งสีน้อยเราอยากได้ทั้งสีน้อยแบบนั้นจักอันหนึ่ง
มีฝาบ่เราจะได้ฝาบ่
มาอีกคันหนึ่งพี่น้อง อีกหนึ่งคัน หารถแล้ว ของเอ้ยน้อยได้
ใส่นั่นเนี่ยได้
อ๋อสาม
อันนี้ขั้นที่สี่ขั้นที่สี่บ่
คันที่หาเลย ตัวนี้คือคันสุดท้ายคันที่หา
เอาเราใส่นี่
เอา ครับ
อืม
23รถก็ดี
หืม เอาสามผมบ่
อ๋อ แบบมันบ่พอ ว่า ไปแต่หน้าประตูผมมาเลยหรือว่าให้เขาดันโตในทางบ่
เออให้ตัวดันลงมาตัวในทางดันลงมาหัวมันเกินอยู่แล้วหะนะ
ในย่ำมันไปถือไอ้
ฮะ
นั่นแล้วโตอันน่ะที่เขาเท จำกอเล็กกอหยัง
เอาก็ ดันทำได้สำหนึ่งก็พอ
ได้แบกมานำเลยแต่มันหัก ครอบมันนะ
อืม
บอกคนที่รูปกลางมาเพียงให้แล้วครอบมันเข้าไปใกล้ไปไหนยามันหัก
เออได้วิตารูปกลางลงมาให้นี่เด้อ โอเค
เดี๋ยวอย่ามันแน่น
อืม
เขาขอบ่ เอาเป็นหยัง
เพียงขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นกวดหมองหนทางลงมาให้อีกเนาะ เป็นไดพี่น้อง เป็นสัตว์เป็นส่วนขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนของเอื้อยสลาเด้อนี่ ປັບສະເພາະໜ້າບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຍັງເປັນອັນແບບບໍ່ໄດ້ລະດັບຫັ້ນນະ ກໍເລີຍປັບ ແລ້ວກໍເຮັດປະຕູທາງເຂົ້າເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລົດລະ 640 ບາດເດີ ປັບໃຫ້ພ້ອມເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາປັບໃຫ້ນ້ອງສາວຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອອກຈາກນ້ອງ ອອກຈາກເອື້ອຍ ເອົາມາໃຫ້ນ້ອງສາວຕໍ່ບັດນີ້. ຂອງເງິນບໍ່ດອນນີ້ສີ່ຄັນເລີຍ. <laughs> ນີ້ ຍາກ ວ່າແຕ່ເງິນພ້ອມ ທຸກຢ່າງພ້ອມ. ແມ່ນ ມາຮອດຂັ້ນຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍແລ້ວ ຢູ່ນີ້ເນາະ. ພີ່ລູກ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ສ່ຳໃດ ອັນນີ້ມັນແຄບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄົນທ່ານອັນນັ້ນໄດ້ສ່ຳໃດ ມືອາຊີບຢູ່ເດ້ ຄົນອັນດັນນີ້ກໍໄດ້ເກັ່ງຂະໜາດ. ມັນບໍ່ແມ່ນທີ່ໂລ່ງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນທີ່ທີ່ແບບວ່ານະ ມືອາຊີບຢູ່. ແນ່ພີ່ນ້ອງ ລົງແນວນີ້ເລີຍໄດ໋ບັດນີ້. ມັນແໜ້ນເນາະ ຕ້ອງໄຖເອົາ. <laughs> ຢ່າໄປເກາະເອົາຕາໜ່າງຂ້ອຍໄດ້ ຢ່າໄປເກາະເອົາຕາໜ່າງຂ້ອຍໄດ້. <laughs> ເງິນສັ່ງໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພື້ນທີ່ບໍ່ພຽງ ພື້ນທີ່ບໍ່ງາມ ເງິນສັ່ງໄດ້. ນັບເງິນເຂົາບໍ່?
ນັບເງິນເຂົາ.
<laughs> ນັບເງິນເຂົາພີ່ນ້ອງ ຕຽມຈ່າຍ.
ເຄີຍເປັນເງິນເຮົາ ແຕ່ຕອນນີ້ເປັນເງິນເຂົາໄປແລ້ວ.
ອີກແປັບໜຶ່ງກໍເປັນເງິນເຂົາ. 3 ລ້ານ 6 ນີ້ເບິດເທົ່າໃດນະ? ຫານເປັນບາດ 5,000 ກວ່າບາດ.
5,000 ກວ່າບາດ.
5,000 ກວ່າບາດພີ່ນ້ອງ ເກົ້າລົດ ເກົ້າລົດ. ຖ້າຫາກວ່າເປັນເງິນກີບ 400,000 ເນາະພີ່ນ້ອງ ລົດໜຶ່ງ. ຖ້າຫາກວ່າເປັນເງິນບາດນີ້ 640 ບາດເນາະພີ່ນ້ອງ.
เอาเงินมาจ่ายพี่น้อง เอื้อยสาวหล้าโอนมาจากกรุงเทพ <laughs> เขายังพักกินข้าวอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย จักสิจักล้านเนาะพี่น้อง ทั้งเบิดนี่อาจคิดว่าประมาณ 16 รถพู้นบ่จัก พี่น้อง เสร็จแล้วเนาะพี่น้อง เตรียมจ่ายเงิน ทั้งเบิด 6,350,000 เนาะพี่น้อง ทั้งเบิด 16 รถเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้ากะเกลี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ถ้าแต่จ่ายเงินอย่างเดียวบัดทีนี้ ฮะ
มีแต่ว่าเขาเจ้าจกเอาไปหั้นไปซื่อ มีแต่ว่าคันเฮาจะแถมให้เขากะให้เขา
จ่ายเงิน
จ่ายเงินแหละ มาเด้อพี่ มาแล้ว
จ่ายเงินพี่น้องเอ้ย จ่ายพร้อมกันเลย
เงินเขา
เงินเขาแต่เราจับบ่
<laughs>
ใส่เอื้อยเด้
นี่จ่ายเงินพี่น้อง
เอื้อยเอ้ย
6,350,000 โอเค นับมึงเด้
บ่นับก็ได้
เบิ่งน้องลูก เบิ่งน้อง
เอาเบิ่งความชั่วบ่
ใจหลายๆ
เออ
เดี๋ยวรอบหน้าใช้บริการใหม่
ขอบใจ ขอบใจ เอ้ย
ขอบใจ ขอบใจ
ได้เรื่องแล้วจะปรับดินน่ะ เฮาเห็นเขาปรับให้อ้าย เฮาเฮ็ดตะลุตะลาดอยู่ โอ้ย เฮาว่า
อันนี้มืออาชีพเนาะ
มืออาชีพ เพิ่นปรับได้งามเลย
แม่น ปรับได้งาม แล้วเหรอพี่น้อง เบิดไป 10,000 <laughs> เบิดไป 10,000 กว่าบาทนะ
เออ ของข่อยผู้เดียว 6,000 น่ะ 6,200
สบายใจ เบิดแล้ว
ข่อยมาทุกข์ใจเลย
กระเป๋าเบาว่องเลย กระเป๋าข่อยเบาว่องเลย
จบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ บ๊ายบาย
อันนั้นนำ
บ่